ราศีสิงห์3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรมาดูลักษณะแรกนะครับ นิสัยนะครับของลักษณะแรกเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่งัดข้อนะครับนิสัยเขาไม่ใช่คนเป็นคนชอบงัดข้อนะ คือเขามีคนนิสัยที่เป็นคนจริงจังนะจริงจังกับการใช้ชีวิตเยอะนะครับเวลาจะทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะ มุ่งมั่นตั้งใจนะถ้าพูดถึงเรื่องงานเนี่ยค่อนข้างจะประสบความสำเร็จดีนะในทุกๆด้านในทุกๆเรื่องเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะมีภูมิฐานนะค่อนข้างจะทำงานเก่งเป็นคนที่มีระบบมีระเบียบในการใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับคือถ้ามองภาพในบ้านเขาเนี่ยเป็นความเป็นระบบเป็นความระเบียบเรียบร้อยในทุกมุมทุกด้านบ้านต้องเนี้ยบบ้านต้องสะอาดนะครับบ้านต้องเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงานก็มีความเป็นระบบระเบียบเหมือนกันนะเป็นคนที่คิดวางแผนชีวิตเอาไว้ดีนะครับแล้วก็การทำงานเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับคนคนนี้ค่อนข้างจะมีความเก่งสูงเลยแหละนะครับต่อมานะดูซิว่าทัศนคติล่ะ ทัศนคติไพ่ขึ้นเป็นหมอนะครับ <laughs> ในเรื่องของความคิดเขาเนี่ยคือเขาเป็นคนชอบที่พูดนะเป็นคนชอบพูดเป็นคนชอบเข้าหาเรื่องในเรื่องของความรักเนี่ยคือแบบชอบชวนคุยนะเวลาจะเจอใครเนี่ยก็ชอบถามไถ่เป็นยังไงนะเป็นคนแบบไหนเป็นคนชอบไถ่ถามว่า คนที่เขาจะคบด้วยเนี่ยเหมือนแบบเขาอยากพูดอยากคุยอยากเรียนรู้น่ะนะว่า จะไปด้วยกันได้ไหมจะโอเคหรือเปล่าค่อนข้างจะเหมือนคล้ายๆสอบสวนน่ะเขาจะถามเยอะพูดเยอะกับคนคนที่เขาชอบนะ ดังนั้นหากเขามาถ้าคุณเจอคนลักษณะเนี้ยคุณอาจจะโดนคำถามเยอะนะเป็นร้อยคำถามเลยนะแต่ก็ คุณก็ต้องแบบต้องดีใจนิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ถามอย่างเงี้ยทุกคนนะเขาแสดงว่าเขาก็ชอบคนคนนั้นแล้วเหมือนกันนะครับมาดูซิในเรื่องของคนคนนี้นะครับเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นเป็น ปืนลูกโม่นะเขาเป็นคน introvert นะโอ้ก็ถึงได้บอกนะว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เขาคุยเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบคุยเยอะกับทุกๆคนนะเขาจะคุยเยอะๆกับคนที่เขาชอบจริงๆนะครับ แล้วดูซิว่าอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นมีโอกาสที่อายุเท่าๆคุณนะครับ คนไทยหรือว่าต่างประเทศไพ่ขึ้นว่าคนไทยนะครับถ้าคุณอยากจะครองใจคนนี้นะครับจะทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยนะพื้นที่เล็กๆคนคนนี้ต้องการถูกเติมเต็มนะ แล้ว คนลักษณะหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นแบบก็อยากให้ใครมาเอาใจนะก็อยากให้โลกทั้งใบเป็นมีเพียงเราแค่2คนนะดังนั้นนะคุณเป็นส่วนที่เติมเต็มให้เขาได้นะให้กำลังใจเขานะให้กำลังใจลักษณะที่หนึ่งเยอะๆเนี่ยมันยิ่งได้ในเรื่องของใจเนี่ยไปครองได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ เรื่องของโมเมนต์เรื่องของการอยู่ด้วยกันเรื่องของการไปพบไปเจอกันบ่อยๆเนี่ยก็ยิ่งเสริมยิ่งดีนะยิ่งไปเจอยิ่งไปต้องไปเที่ยวยิ่งชวนคุยกับเขาด้วยถึงแม้เขาจะคุยเยอะนะคุณชวนเขาคุยด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ได้ครองใจไวขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ จบแล้วสำหรับลักษณะที่1นะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่2กันต่อนะเป็นอย่างไร มาดูนิสัยนะครับลักษณะที่2นะครับนิสัยเป็นอย่างไรไพ่คือเป็นเงื่อนพิรอดนะครับ เขาไม่ใช่ลูกเสือนะ <chuckles> เป็นเงื่อนพิรอดเลยนะ คือในเรื่องของ นิสัยเนี่ยเป็นคนแบบมั่นคงนะมั่นคงในการดำเนินชีวิตมากๆเป็นคนที่เชื่ออะไรแล้วเนี่ยต้องเป็นแบบนั้นนะเหมือนแบบเขามีการวางระบบแบบแผนชีวิตค่อนข้างที่จะ แน่นหนา <chuckles> คือเหมือนแบบถ้าเรา สังเกตนะครับคนลักษณะที่2คนเนี้ยเหมือนเวลาทำอะไรอะถ้าเขาเชื่อแบบเนี้ยใครจะมาพูดใครจะมาบอกก็จะไม่เปลี่ยนความคิดแล้วถ้าสมมุติเชื่อเรื่อง การทำงานตรงนี้แล้วรวยนะครับเขาถ้าเขาเชื่อแบบนี้แล้วถ้าใครบอกว่าตรงเนี้ยไม่รวยหรอกไม่ทำไม่ได้หรอกเขาจะไม่เชื่อเพราะเขาเชื่อแบบนั้นไปแล้วนะค่อนข้างจะมีทิฐิตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงแต่ก็ถามได้ว่าเขาก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งเหมือนกันนะเขาเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรก็ไม่ค่อยฟังใครมากนักนะแต่ก็มักจะทำได้ด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปนะครับอะมาดูซิว่าแล้วทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นปิดตานะ อ๋อ บางคนอาจจะคิดดีไม่ได้นะปิดตาด้วยนะ <chuckles> คือในเรื่องของ ทัศนคติความคิดของเขาเนี่ยคือจริงๆเขาเป็นคนที่ มันเหมือน ไม่ค่อยได้อะไรมากนักนะครับกับเรื่องของความรักเยอะนะครับแล้วก็เป็นส่วนของเขาบางครั้งเขาก็ มันเหมือนมองข้ามอะบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันนะในเรื่องของความรักแต่ว่าถามว่าเขาอยากมีไหมก็อยากมีนั่นแหละมีความโหยหามีความต้องการแต่มองไม่เห็นนะ ดังนั้นในเรื่องของการที่เขาคาดหวังนะครับ ในความรักในลักษณะที่2เนี่ยค่อนข้างคาดหวังเยอะนะแต่ก็มักจะคว้าไม่ค่อยได้เท่าไรเพราะว่าด้วยทิฐิด้วยความคิดของลักษณะที่2คนนี้ด้วยนะครับก็อาจจะเจอความผิดพลาดมาเยอะเหมือนกันในเรื่องของความรักดังนั้นเนี่ยความคิดในเรื่องของความทัศนคติในความรักก็เลยอาจจะมีลบๆบ้างนะมีความทุกข์ใจบ้างเยอะแต่ถ้าหากได้ใครมาครองหรือใครที่มาทำให้เขาถูกใจได้เนี่ยโอ้เขาเต็มที่นะเขาเหมือนแบบรอมานานว่าจะได้คบกับใครแล้วมันจริงใจจริงๆเนี่ยโอ้เขาเต็มที่มากๆเหมือนกันนะครับ มาดูซิว่า ลักษณะที่2นะครับเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน introvert นะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยได้อะไรใครมากนักเหมือนอยู่ในพื้นที่ตัวเองมากกว่านะแต่ก็ ถ้าจะ ไปหาคนอื่นเนี่ยเขาจะเลือกเองมากกว่าเพื่อจะไปหาใครนะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสอายุเท่าๆกับคุณนะครับและเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าหากจะครองใจคนคนนี้นะครับจะทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็น7ไม้เล่นของสูงเลยนะ <chuckles> นะไม่ใช่ไปโดดร่มหาเขานะคือมันเป็นในรูปแบบที่คุณเองต้องเหนื่อยหน่อยนะหาคนคนนี้มันต้องเสี่ยง <chuckles> ต้องเสี่ยงดวงเพราะว่าเขามีกำแพงบางอย่างในใจนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำไม่ได้นะเป็นในรูปแบบที่ต้องค่อยๆเข้าหาค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆจะไปวนเวียนในชีวิตของนักศึกษาที่2คนนี้นะครับแล้วก็การที่คุณได้พบได้เห็นคนคนนี้ก็แสดงว่าตัวคนลักษณะที่2คนนี้เขาก็มีโอกาสชอบคุณอยู่แล้วด้วยซ้ำไปนะแต่เขาแค่กลัวนะแค่กังวลแค่อาจจะพูดไม่เก่งนะอาจจะไม่ค่อย แบบกลัวๆความรักอยู่แล้วก็ไม่รู้จะเข้าหายังไงแต่ก็ได้แต่แอบมองได้แต่ส่งสายตาได้แต่วนไปวนมาแบบเนี้ยถ้าคุณได้เข้าหาก่อนนะไปทำความรู้จักไปพูดไปคุยชวนไปนั่นไปนู่นไปนี่เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้ไวมากขึ้นนะหากวันเนี้ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ลักษณะที่2นี่เขา เริ่มส่งสายตาให้คุณแล้วแต่คุณถ้าคุณมองข้ามว่าก็แค่ส่งสายตาไม่มีอะไร เขาไม่คิดอะไรคุณหรอกก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้แล้วคุณอาจจะไม่ได้คนนี้ไปเลยก็ได้แต่ลองคุยดูก่อนถ้าหากเขาเริ่มมีปฏิสัมพันธ์ชอบคุยคุณเยอะๆชอบเข้ามาหาชอบอะไรเงี้ยเริ่มมี การสานต่อเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้คุณชัดเจนมากขึ้นก็ลองดูก็แล้วกันถ้าใครช่วงนี้นะมาส่องสายตาให้คุณเนี่ยคุณก็ลองไปชวนคุยหน่อยก็อาจจะมีโอกาสความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะที่2นะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่3กันต่อจะเป็นอย่างไร มาดูลักษณะที่3นะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นไพ่เลสเบี้ยนนะครับในเรื่องของไพ่เลสเบี้ยนเนี่ยเป็นพลังงานของ ตัวเขาเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะเปิดเผยนะไม่ชอบที่จะให้ใครนะมาโกหกนะมาปิดบังซ่อนเร้นนะเป็นคนที่ยึดมั่นในความจริงมากๆนะครับแต่ก็ถามว่าเขายอมรับความจริงได้ไหมเขาก็ยอมรับความจริงได้เพราะเขาเป็นคนเปิดเผยนะครับแล้วก็เป็นคนชัดเจนในตัวเองมากๆเป็นก็เขาก็เอาง่ายๆคือถ้าคนมองภายนอกตัวเขาเขาเป็นคนอย่างเงี้ยนะคือเขาก็ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าเขามองว่าสิ่งที่เขาทำไม่ได้ไป ทำร้ายจิตใจใครสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้ไปให้ใครทุกข์นะเขาก็ทำเป็นตัวของเขาเองเลยแบบเนี้ยเขาก็น่าจะมีความชัดเจนนะในเรื่องของความเป็นตัวเองค่อนข้างสูงเลยนะครับแล้วถ้าหากสังเกตสไตล์การแต่งตัวของเขาค่อนข้างที่จะแบบง่ายๆสบายๆนะแต่งตัวแบบชิลนิดหนึ่งนะแต่ก็ค่อนข้างจะมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองอาจจะแต่งตัวที่มันค่อนข้างจะดูดีมีความโดดเด่นมีเฉดสีที่ เวลามองไปปุ๊บก็ทุกคนต้องจำเขาได้เป็นค่อนข้างมีความโดดเด่นมากๆเหมือนกันนะครับ แล้วทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นไพ่ งูรัดนะครับในเรื่องของความเป็นความคิดในความรักเนี่ยคือค่อนข้างที่จะเป็นคนโหยหานะโหยหาความรักแล้วก็อยากให้ความรักเนี่ยเข้าหาตัวเขาด้วยซ้ำไปนะหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะมีความต้องการในความแบบในเรื่องของการอารมณ์ค่อนข้างสูงเหมือนกันอันนี้ก็มีโอกาสนะแล้วรวมไปถึงเรื่องของ ในเรื่องความเชื่อนะครับในเรื่องความแบบอยากจะได้เนื้อคู่นะอยากจะได้ความรักเร็วๆอยากจะได้ความรักไวๆนะค่อนข้างจะโหยหาความรักค่อนข้างสูงนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงนะคนคนนี้เวลาเจอใครคนหรือคนที่เขารักจริงๆเนี่ยเขาเต็มที่กับความรักนะคือมีเงินในบัญชี มีร้อยหมดร้อยอ่ะมีพันหมดพันอ่ะคือเขาเต็มที่กับความรักมากนะแล้วก็เต็มที่กับทุกๆความสัมพันธ์ที่เขา รู้สึกกับคนคนนั้นก็เต็มที่เหมือนกันนะครับ ดูซิว่าลักษณะที่3นะครับเป็นคน introvert หรือ extrovert นะครับ ไพ่คือว่าคนคนนี้นะครับเป็นคน introvert นะครับจริงๆเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้อะไรกับใครมากเนาะเป็นคนที่โหยหานะคนที่จริงใจกับเขาจริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบไปหาคนอื่นเยอะแยะมากมายแต่เพียงแค่หาคนที่พึ่งทางใจตัวเขานะครับอ่ะดูซิแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับคุณ มีโอกาสนะมีอายุเท่าๆกับคุณนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ ตัวเขาเองนะเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ก็ว่าเป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณชอบคนนี้นะครับจะทำอย่างไรจะครองใจนะครับคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็น5ดาบนะไม่แข่งยิ่งแพ้นะครับคือเขาเป็นคนชอบลูกตื๊อนะ <chuckles> ชอบมีคนเข้าหานะชอบให้กำลังใจนะคือหากคุณเองได้ รู้จักคนคนนี้นะคือเขามีความเป็นขี้เหงาเยอะนะครับแต่ถึงแม้ว่าภายนอกจะมองว่า ตัวเขาเองมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความมั่นใจอะไรเยอะแยะมากมายจริงๆแล้วภายในเนี่ยค่อนข้างจะมีความทุกข์เยอะนะครับยิ่ง ใครทำดีด้วยใครเข้าหาใครพูดคุยใครให้กำลังใจตัวคนลักษณะที่3เนี่ยโอ้ยิ่งได้ใจไปครองนะยิ่งใจอ่อนเลยแหละนะครับนั้นไม่ต้องไปทำอะไรเยอะนะก็เข้าหาพูดคุยบ่อยๆนี่แหละก็ช่วยทำให้ได้ครองใจแล้วนะครับ จบไปแล้วทั้ง3ลักษณะนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถานที่กันบ้างนะครับจะเจอทั้ง3ลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้าง มาดูสถานที่แรกนะครับ ไพ่ขึ้นสื่อสารนะครับก็มีโอกาสพบเจอทางออนไลน์นะครับทางแอปพลิเคชันต่างๆนะหรือว่าทาง Facebook นะครับในการ Instagram นะหรือว่าทุกๆช่องทางที่คุณไปเล่นเนี่ยช่วงนี้มีโอกาสได้พบเจอคนนี้เหมือนกันนะครับต่อมา ไพ่ขึ้นไดอารี่นะครับมีโอกาสเจอคนคนนี้นะครับจาก <chuckles> มันก็มีโอกาสเรื่องการส่งจดหมายนะคือไม่ใช่หรอกมันเป็นเรื่องของการที่มีโอกาสเจอกับสถานที่ทำงานนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานใกล้ๆคุณนะมีโอกาสที่เขาเข้าหาคุณหรือคุณเข้าหาเขาด้วยเช่นกันนะครับต่อมาสถานที่3นะครับไพ่ขึ้นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ คนคนนี้นะมันก็เป็นในกึ่งๆออนไลน์เหมือนกันนะแต่เป็นในกึ่งๆที่คุณอาจจะแอบส่องเขาเขาอาจจะเป็น influ แล้วคุณอาจจะไปทักหาเขา DM หาเขาเนี่ยเขามีโอกาสที่จะมีความแบบ ชอบคุณเหมือนกันแล้วคุณก็ชอบเขาอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้เจอคนคนนี้นะครับเอามาดูอีกสักหนึ่งที่ซิว่าจะเป็นที่ไหนอีกบ้างนะครับไพ่ขึ้นเทรดหุ้น มันเป็นในลักษณะที่คุณเองมีโอกาสเจอคนคนนี้จาก การออกเดินทางไปนู่นไปนี่นะแล้วก็ไพ่ขึ้นเทรดหุ้นคือการที่จะ ไปหาประสบการณ์ที่ใหม่ๆนะหรือไปนอกสถานที่สถานที่ท่องเที่ยวนะสถานที่คุณอาจจะไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอคนคนนี้เหมือนกันนะครับ มาซิว่าลักษณะที่คุณควรระวังในห่วงช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร ลักษณะที่ควรระวังนะครับอย่างแรกที่ไพ่ขึ้นมานะไพ่ขึ้นแบ่งเค้กเนี่ยแบ่งชื่อเค้กเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานของ คนที่เข้ามาหาคุณโดยที่ทำดีนะอาจจะ มีของขวัญมีอะไรบางอย่างมาให้กับตัวคุณโดยที่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะเหมือนเอาของขวัญมาให้แทนใจเหมือนเอาของฝากไว้หน้า บ้านของคุณหน้าคอนโดของคุณนะก็เหมือนแบบพยายามที่จะ ทำความรู้จักของคุณแต่ก็เหมือนแบบเอาของมาให้ก่อนนะครับต่อมาไพ่ขึ้นสัญญานะมันเหมือนแบบเขาอาจจะมีเรื่องของโน้ตติดมาด้วยว่าอยากเจอนะอยากพบหานะ วันไหนว่างบ้างอาจจะ DM มาหาคุณทาง Facebook ทาง LINE ทางเบอร์อะไรก็ตามที่เขาสามารถหาคุณได้นะครับต่อมาว่าอย่างไรแล้วเจตนาเขาเป็นอย่างไรเนี่ยนะไพ่ขึ้นโอ้ไพ่ขึ้นหุ่นฟางนะคือเขาก็ คือมันมีโอกาสเหมือนกันอันเนี้ยมันอาจจะไม่เจอทุกคนแต่ก็ระวังเอาไว้เหมือนกันเพราะว่า เขาอาจจะมีในรูปแบบ มีครอบครัวแล้วนะหรือว่าเขาอาจจะ หาคนแก้เหงานะหรือเขาอาจจะมีความรวยมากๆนะแล้วก็พยายามที่จะหาคนคุยอยากที่จะ ชนะใจคุณแบบเนี้ยมันก็ทำให้เกิดความวุ่นวายในชีวิตเหมือนกันเพราะว่าไพ่ว่าเขามีสตังค์นะเขามีเงินนะยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ยิ่งระวังคนลักษณะเนี้ยมันก็มีโอกาสที่เขาก็หวังครอบครองนะไม่ได้หวังที่จะใช้ชีวิตนะถ้าคุณเลี่ยงได้ก็เลี่ยงจะดีกว่านะครับถ้าหากคุณชอบ ในส่วนที่แบบ อยากมีชีวิตในความรักดีๆอยากมีชีวิตความรักที่มันชัดเจนจริงๆอ่ะก็เลี่ยงๆคนแบบนี้เอาไว้ก็จะดีกว่านะครับสุดท้ายเนี้ยขอให้เจอคนที่ใช่พบคนที่ชอบนะครับดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ